สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ
วันนี้เรามาในวันฝนตกนะคะ มาร้าน Dear Friend นะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะที่ร้านเขาเปิดนะคะนี่เวลาเปิดคือปิดทุกวันอังคารนะคะ บรรยากาศนอกร้านมีต้นไม้นะจ๊ะ นะคะมีเค้กคุกกี้ นิ่มค่ะ เค้กแครอทเลมอนทาร์ต คุกกี้เนยฝรั่งเศส เป็นเค้กทีรามิสุ อันนี้เขามีเป็นชิ้นนะคะ เมนูต้องสแกนดูในโทรศัพท์เอานะคะ ตอนนี้เหลือเราอยู่2 คนแล้วนะคะ นี่นะคะ เรามาดูเมนูกันเลยนะคะ เขาจะมีแบ่งเป็นหมวดหมวดนะคะ เราก็จะดูตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น ไข่ออมเล็ตซูเฟ่ อาหารเช้า อันนี้เป็นอาหารแนะนำนะคะ ไข่เบเนดิกต์นะคะ จะไปเป็นซุปนะคะ ซุปมี2หมวด มีไปสลัดนะคะ ซีซ่าสลัด แนะนำจะเป็นสลัดแซลมอนรมควันนะคะ แล้วก็สลัด Dear Friend สลัดกรีน สลัดธัญพืช สลัดไก่นะคะ ต่อไปพาสต้า นะคะ พาสต้า ริซอตโต้ซอสแดง ยอกกี้ สปาเกตตี้กุ้ง พาสต้าหมึกดำ เป็นอาหารข้าวนะคะ ข้าวคอหมูย่าง ลาบเนื้อ สับปะรด เมนนะคะ มีทั้งเนื้อทั้งวัวนะคะ มีแซลมอน หอยแมงภู่ ปลากระพง ปลา ต้มยำกุ้งนะคะ ยำวุ้นเส้น อันนี้ก็ของทานเล่นนะคะ อันนั้นเป็นข้าวตังหน้าตั้ง หนวดปลาหมึกทอดพร้อมรากบัว ของหวานนะคะ เราสั่งเป็นตัวนี้นะคะ ต้องใช้เวลารอ 20 นาทีนะคะ เป็นเมนูแนะนำ เครื่องดื่ม เป็นกาแฟนะคะ ช็อกโกแลต ชาเขียว มีค็อกเทล มีเบียร์นะคะ เราได้มาแล้วนะคะ ข้าวคอหมูย่างนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว มาแล้วนะคะ นี่ มีความหนาเด้อ ไอติมนะคะ แล้วนี่เป็นนมนะคะ เจาะแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็ยังไงต่อ
เอานมราด
เอานมใส่ไว้ข้างใน
อุ้ย นม เอาไอติม
อุ้ยยุบแล้วค่ะ ยุบแล้ว ยุบแล้ว ชั้นมันยุบแล้ว
เป็นขนมหวานต้องเป่า
โอ้ย ความร้อนนะคะ สำหรับใครที่อยากมาทานขนมนะคะ ก็มาทานร้านนี้ได้นะคะ Dear Friend นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก่อนกลับนะคะ เจ้าของร้านเขายังแจกคุกกี้แบบใหม่มาให้เราชิมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ